สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทยี่สิบข้อสิบนะครับผมได้ให้หัวข้อวันนี้ว่าเครื่องชั่งเสียนะครับในพระคัมภีร์ในสุภาษิตบทยี่สิบข้อสิบบอกว่าตุ้มน้ำหนักฉ้อฉลและเครื่องตวงขี้โกง ทั้งคู่ต่างเป็นที่เกลียดชังต่อพระยาเวห์ พระคัมภีร์บอกว่า ตาชั่งที่ฉ้อฉลที่ไม่ถูกต้อง ตาชั่งที่ขี้โกงก็คือไม่เที่ยงตรงพระเจ้าเกลียดชังมาก ในอิสราเอลสมัยก่อนนะครับเขาไม่มีการแพ็คบรรจุหีบห่อแล้วก็ชั่งกันไว้ล่วงหน้าอย่างที่เราเห็นในซูเปอร์มาร์เก็ตปัจจุบันนี้ สมัยก่อนเขาต้องวาง สินค้าอาหารต่างๆที่แผงในตลาด แล้วก็คนก็จะมาจับจ่ายโดยตรงนะครับสิ่งนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการชั่งสมัยก่อนเนี่ยนะครับไม่ได้มีกรัมมีปอนด์ปัจจุบันนี้เขาใช้ลูกตุ้มเหล็กครับลูกตุ้มเหล็กวัดหรือบางทีก็เป็นก้อนหินในภาษาเดิมใช้คำว่า stone and stone นะใช่ไหมครับว่า ใช้ก้อนหินครับสมัยก่อนมีก้อนหินที่ที่จะต้องรับรองโดยโดยทาง ทางปุโรหิตเนี่ยนะครับหรือทางการเนี่ยนะครับว่าน้ำหนักนี้ถูกต้องเขาจะมีการนำก้อนหินมาแล้วก็ชั่งตวงวัดกันสมัยก่อนเนี่ยนะครับน้ำหนักเขาใช้เป็นเกลาเบคาเชเขนมานมินานะครับส่วนของแห้งนั้นก็เป็นขาบเอฟาโฮเมอร์โอเมอร์ความยาวความความความกว้างจะใช้เป็นนิ้วฝ่ามือคืบศอกนะครับจะเป็นอย่างแบบนั้น และกันเองเนี่ยนะครับพระเจ้ากำลังบอกอะไรกับเรากำลังบอกกับเราบอกว่า ทำไมพระเจ้าจึงเกลียดชังลูกตุ้มฉ้อฉลและเครื่องตวงขี้โกงเครื่องชั่งเสียเนี่ยนะครับพระเจ้าเกลียดเพราะอะไรครับเพราะประการที่หนึ่งคือพระเจ้าทรงยุติธรรม พระองค์ทรงเกลียดการโกหกทุกประเภท และการโกหกที่มาจากตุ้มน้ำหนักฉ้อฉลกับเครื่องตวงขี้โกงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งครับที่พระเจ้าก็เกลียดชังเช่นเดียวกัน ความจริงแล้วเนี่ยนะครับยังมีการฉ้อฉลอีกหลายแบบนะครับที่ นำไปใช้ได้ก็คือเรื่องของการตัดสินคน ด้วยหลายมาตรฐาน ไม่ได้เป็นมาตรฐานเดียวกันฉ้อฉลมีหลายมาตรฐานในการชั่งตวงวัดนะครับอันตรายมากอันที่สองก็คือพระเจ้าทรงสัพพัญญูครับที่พระเจ้าทรงเกลียดชังสิ่งเหล่านี้เพราะว่าพระเจ้าทรงเห็น และเมื่อพระองค์ทรงเห็นสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับพระองค์ทรงไม่พอพระทัยพระองค์จึงเกลียดชังเพราะพระองค์ทรงทราบถึงทุกเรื่องดังนั้นเองคริสเตียนที่ไร้ความยุติธรรมนะไม่ใช่เฉพาะเครื่องชั่งเสียหรือเครื่องเครื่องตวงโกงเนี่ยนะครับถ้าเราไร้ความยุติธรรมพระองค์ก็จะทรงพระพิโรธเช่นเดียวกันเพราะพระเจ้าทรงยุติธรรมนะครับพระองค์ทรงสัพพัญญูทรงเห็น สิ่งที่สามก็คือพระองค์เนี่ยนะครับทรงบริสุทธิ์พระคัมภีร์บอกว่าเราบริสุทธิ์เจ้าทั้งหลายจงบริสุทธิ์แน่นอนพระองค์ทรงรักคนบาปครับแต่พระองค์เกลียดชังความบาปเมื่อพระองค์ทรงบริสุทธิ์พระองค์ชำระเราให้พ้นบาปแล้วสิ่งที่เราควรจะทำก็คือไม่ทำตัวให้เครื่องชั่งของเราตุ้มน้ำหนักของเรานั้นกลายเป็น สิ่งที่ฉ้อฉลและพระเจ้าทรงไม่พอพระทัย พระคัมภีร์บอกว่าจงไปเถิดอย่าทำบาปอีกใช่ไหมครับคงจำได้ผู้หญิงคนนั้นเมื่อทำผิดแล้วพระองค์ให้อภัยแต่พระองค์ไม่ทรงปรารถนาให้เขากลับไปทำใหม่ ประการที่สี่คือพระองค์ทรงเปี่ยมด้วยความรักการที่เราฉ้อฉลจากคนอื่นเป็นการเอาเปรียบคนอื่นพระเจ้าทรงรักโลกพระองค์ทรงช่วยเหลือคนบาปเราเองเหมือนกันเราควรจะรักและช่วยเหลือคนแทนที่จะเอาเปรียบจากคน วันนี้เหมือนกันครับการที่เราเองบางครั้งเนี่ยนะครับ เครื่องชั่งเราเสีย เราเอาเปรียบคนอื่นคนที่ลำบากกว่าเราบางครั้งคนบางคนเนี่ยนะครับลำบากอยู่แล้วต้องมาซื้อของแพงอีกมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยอย่างมากดังนั้นเองวันนี้ต้องระวังนะครับตรวจตาชั่งของเราว่าเสียหรือเปล่าถ้าตาชั่งเสียอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามขอพระเจ้าช่วยเรากลับใจใหม่ครับเพราะจะนำพระพิโรธจากพระเจ้ามาอย่างชีวิตของเราพระเจ้าพรครับ